เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ผีเจ้าป่าเจ้าเขา ขอบคุณคุณสุวินบุญส่งด้วยครับ ที่ส่งเรื่องเล่าหลอนๆมาให้ชาวสยองไดอารี่ได้ฟังกัน เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมได้เข้าไปทำไร่กับพี่ชาย และแม่ที่บ้านปอยหา เหตุที่ชื่อว่าบ้านปอยหา เพราะว่าหมู่บ้านที่อยู่ในป่าดงดิบ ไม่มีรถที่จะเข้าไปได้ ต้องหอบข้าวหอบของเข้าไปกินกันเอง โดยปีหนึ่งจะออกมาเพียงหนึ่งครั้ง ตอนที่ขายข้าวโพดได้ ผมเข้าไปเพื่อทำไร่ข้าวโพด จะมีรถไถเข้าไปรับข้าวโพดได้ เพราะว่าเราจะทำทางเข้าให้แค่นั้น ซึ่งทางที่จะเข้าไป จะเป็นภูเขาและป่าดงดิบล้วนๆ ไม่รู้ว่ากี่กิโลเมตร ถ้าออกเดินตั้งแต่เวลาหกโมงเช้า ก็จะถึงที่อยู่ประมาณบ่ายโมง แต่ผมก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะครับ เพราะตลอดเส้นทางจะเป็นป่าดงดิบ เหตุที่เข้าไปทำลึกขนาดนั้น ก็เป็นการแอบเข้าป่าเพื่อทำไร่ ซึ่งมีญาติเป็นลุงแท้ๆ เข้าไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งปี จึงชวนพี่ชายและผมเข้าไปทำด้วย ผมเข้าไปทำนั้นเป็นป่าใหม่ อยู่ในดงลึกมากครับ เดินประมาณค่อนวันถึงจะถึง ก็ไม่รู้ว่ากี่กิโล พวกผมได้สร้างกระท่อมอยู่ด้วยกัน ไม่ได้ตัดต้นไม้ใหญ่นะครับ จะเป็นเหมือนป่าไผ่กว้างใหญ่ ผมจำได้ว่าตัดต้นไม้ใหญ่ เพียงต้นเดียวเท่านั้น ตอนเข้าไปปีแรก เคยเห็นพวกเก้งและหมูป่า เดินเข้ามาใกล้ๆที่พักด้วย เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นคน แล้วจะมีลุงอินและพี่ชาย เป็นคนสังหารหมูป่า เพื่อนำเอามาทำเป็นอาหาร ที่ผมอยู่กันที่นั่น ผมเคยเห็นสัตว์แปลกๆ ที่ไม่เคยเห็นในชีวิตผม เช่นผีเสื้อตัวใหญ่มาก ขนาดเท่ากับฝ่ามือ อยู่ตรงแถวๆริมน้ำ ที่เราจะเอาไว้ใช้กินใช้อาบ ซึ่งเป็นสายน้ำไหลผ่านตลอดปี แหล่งน้ำนี้อยู่ไกลจากที่พักประมาณ สองร้อย เมตร เวลาเราอาบน้ำเสร็จ ก็จะหาบน้ำขึ้นมา ใส่แกลลอนห้าลิตร หามขึ้นมากันคนละสองแกลลอน ในป่านี้จะค่ำเร็วมาก ประมาณห้าโมงเย็น ก็เริ่มที่จะมืดแล้ว ผมชอบตอนฝนตก จะได้ยินเสียงฝนตกมาตั้งแต่ไกล เป็นเสียงน้ำฝนที่หล่นมาใส่ใบไม้ จะได้ยินเสียงมาไกลมาก เมื่อเริ่มค่ำ ก็ต้องรีบเข้ามุ้งนอนฟังเสียงยุง ที่จะดังเป็นจำนวนมาก ที่เล่ามานี้จะสื่อให้เห็นว่า พื้นที่ที่พวกเราอยู่ เป็นป่าดงดิบจริงๆนะครับ และมีอยู่วันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาตอนเช้า พี่ชายสังเกตว่า หลังคามันจะตุงๆลงมา ลักษณะคือเราใช้ผ้ายางเขียว กางกั้นหลังคาไว้ เพื่อไม่ให้ฝนหยดรั่วลงมา พี่ชายผมไปส่องดูว่าอะไรตุงๆที่ผ้ายางนั่น ก็เห็นว่ามันเป็นนก พี่ชายจึงได้เอาไม้ไปกระทุ้ง ให้มันบินออกไป แล้วมันก็ยังไม่ยอมไปไหน พี่ชายผมเลยตัดสินใจ ยิงที่หัวนกตัวนั้น และได้นำเอามาทำเป็นอาหารเช้า คืนนั้นประมาณสองทุ่ม แม่ผมปวดหัวมาก ปวดแบบไม่รู้สาเหตุ จากนั้นได้ลองกินยาทำใจที่มี ก็ไม่หาย พอเช้ามาประมาณตีสี่ ก็รีบพาแม่เดินออกจากบ้าน เพื่อไปโรงพยาบาล กว่าจะมาถึงปากทางของป่า ก็ประมาณบ่ายสอง เพื่อจะขึ้นรถไปหาหมอที่โรงพยาบาล อำเภอวังทอง เมื่อไปถึงโรงพยาบาล หมอตรวจดูก็ไม่พบสาเหตุ เพราะว่าทุกอย่างนั้นปกติดี มีพี่ชายคนหนึ่ง ทำงานอยู่ที่หล่มสัก ก็เลยได้เข้ามาคุยกันที่บ้านพัก พี่ชายชื่อว่าพี่สิทธิ์นะครับ ส่วนพี่ชายที่ผมไปทำไร่อยู่ด้วยนั้น ชื่อว่าพี่ถม คืนนั้นก็ได้นอนที่บ้านพี่สิทธิ์ แล้วอาการปวดหัวของแม่ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย เมื่อเช้ามาก็ได้พาไปที่โรงพยาบาลหล่มสัก หมอตรวจดูอาการแล้ว ก็บอกว่าทุกอย่างนั้นปกติดี ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ก็ทำได้แค่ให้ยาแก้ปวดแม่มากิน อาการแม่นั้นก็ยังปวดอยู่ ระหว่างที่พักอยู่ที่หล่มสัก พี่สะใภ้ก็ได้พาไปหาร่างทรง ร่างทรงผู้นี้เป็นผู้หญิง ซึ่งตัวผมมองว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากครับ และไม่น่าเชื่อ คือเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าดงลึก แต่ร่างทรงที่อยู่หมู่บ้านสักงอย ห่างกันร้อยกว่ากิโลเมตร แต่ร่างทรงก็ทักได้ถูกต้อง ร่างทรงท่านทักว่า ไปฆ่าบริวารเขา เขาจึงได้ตามอาฆาต หมายจะเอาชีวิตแม่เอง ให้รีบกลับไปขอขมาเขาซะ ไม่งั้นเขาจะเอาไปอยู่ด้วย แต่สิ่งที่แปลกคือ ไม่มีใครเอาอะไรไปเล่า ให้ร่างทรงผู้นี้ฟังมาก่อน แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า แม่ผมมาจากไหน บอกแค่แค่ว่าปวดหัว ไปหาหมอหมอก็บอกปกติ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง พี่สะใภ้จึงพามาหาร่างทรงดู เมื่อรู้อย่างนี้ ผมกับพี่ชาย รีบพาแม่กลับไปทำการขอขมา แล้วก็ได้ทำการจุดธูปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา มีเหล้า ไก่ อาหารผลไม้หลายอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่พอจะจัดหาได้ในวันนั้น แล้วพอพิธีกรรมขอขมาเสร็จเรียบร้อย พอตกค่ำวันนั้น อาการปวดหัวที่แม่เป็นอยู่ ก็หายเป็นปกติเลยครับ สรุปว่านกที่พี่ชายยิงนั้น คงจะเป็นบริวารของเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วเจ้าป่าเจ้าเขาก็มีจริง ซึ่งตอนแรกผมไม่เคยเชื่อเลย วันนี้ผมได้เห็นกับตา ตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนตัวผมนั้นจึงได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นก็ได้ทำไร่อีกไม่ถึงปี ก็ได้มีทหารเข้ามาขอร้องให้ออกจากป่า พวกเราจึงได้ออกจากป่ากันครับ ครอบครัวของลุงอิน ก็ได้มาสร้างหลักปักฐาน อยู่ที่บ้านป่าจนถึงทุกวันนี้ และทุกท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง